เพื่อนๆนกเงือก
หลายตัวมันบินไปเลย
นกเงือกค่ะ
รู้เลยใช่ไหมนกเงือกเป็นยังไง
สวัสดีจ้ะนกเงือก ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ขอบคุณมาเยอะๆ
เขาเป็นดาราเลย สวยมาก สวยมาก สวยที่สุด สวย เธอสวยมากจ้ะ เงยคอนิดนึง เออ งั้นแหละ เลิศ เลิศจ้า ซ้าย แป๊บนึงคนกดไลค์300อ่ะ <laughs> สวยจ้า สวยมากจ้า โอ้ย ขอบคุณนะ ฉันเพิ่งเคยเห็นเธอนะเนี่ย ทุกคนเป็นครั้งแรกนะที่เมดาเคยเจอเนี่ย ตัวเองหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย ว้าว สวยมาก